อี พี นี้คือ อี พี หกทับสอง นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Chon Thanakit นะครับ ทั้งช่อง YouTube และ Facebook การดำน้ำยิงปลาก็อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก ยังไงก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ลองติดตามไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือไม่นะคะ ตอนจบนะครับ
โอ้ย
โอ้โลโล ว้าว ถึงแล้ว ถึงหมายแล้วครับ
น้าไปจะไปอยู่ที่ไหน
อยู่อย่าไปเหยียบ
สบายสบายสบายโอ้โหตอนนั่งนี่ไม่สบายแล้วค่ะ ตอนนั่งนี่อยากจะตาย
โอ้อะไรวะ ทีละ
นายขอสะสมก่อนนะคะ
เออไม่ค่ะไม่สบาย มือหนูอ่ะ
จับได้หรือว่า จะพูดเลยนั่นแหละหยิบได้เลย ตัวใหญ่
คุณหนูคะถ้าคุณหนูไม่สระผมคุณหนู
เรารอเจ็บขาป่ะ
เร็ว
หรือว่าลุงชอบขาม
ๆขำได้ด้วยรองเท้า มา มาแล้วมาแล้ว เร็วๆ นวดหลัง นวดหลังเสร็จแล้วมาหาเขา หาเขา
สระผม
ทุกคนตอนไล่หมดแล้ว
อามาปลาตัวนี้มันพูดได้อะ ไอตัวนี้มันพูดในน้ำอ่ะ อย่ายิงฉันอ่ะ
โอ้
อย่ายิงฉัน
โอ้ ย
นี่ขนาดยังไม่กินนอนอย่ายิงฉัน
哎呀，当年当年，
เร็วๆก็นั่งเก้าอี้ด้วยกัน
พูดอ่ะ
นั่งเก้าอี้ดี
เอาที่มาตกปลาเนี่ย
เอ้ยระวังนะ เกี่ยวคอละ
เอ๊ะ
ๆไม่ใช่เดี๋ยวสระผมอยู่เดี๋ยวกำลังจะสระผม
จับแบบนี้
อะไร
นี่นะของใครวะ ผมอามาผมต้องสั่งอะมาลุงลางหมดเลยไม่อันนั้นอ่ะ อามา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  อามา
อ้า
ของเยาอยู่
ที่ลุงมันทำให้เขาก็ไม่มีเวลา
ไม่ใช่ขอให้เปียผมคนเดียวแล้ว เออมามาหาเปียคนเดียว
อาม่าอาม่าอาม่า
อ่า
อาม่าอาม่า อาม่า
จับฟ้า
ลูกค้าหลุดเองละ
โอ้ย
บัดจุกใครวะ
จับหัว หนีไม่ต้องมาเซ่
อ๋อเหรอ ข้าวใส่พอดีเลย
ไปเลย
ว้าวเยี่ยข้าวใส่พอดีฮะเลยเลยครับพี่
จะปอดโดนอีกจงอ่ะ
เรียกแก
จะปอดโดนอีกจงมันไม่ฝนเนอะ ไปเลย
เอาเหวเราเนี่ยแม่นี่เราทำอะไรหมด
ออกไปแล้วเอาแหไปก่อนเอาแหไป เยอะเยอะเยอะมันจะออกแล้ว ไม่ต้องไปจองจะออกแล้ว จะออก
ว่ายมันเยอะค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ไหน ไปไกลๆให้มันวิ่งออกมา
พอพาพาพาเราจะไม่ไปหา
โอ้โหที่นี่มัน
ไม่ต้องมาสิบอก
ลูกขยะ
มีใบไม้
อืม
เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ยของยากดึงไปเยอะ
ข้างบนข้างหลังเป็นยอดเป็นยอด
มาฝั่งหน่อยมา
เป็นอะไรวะ
อะไรไม่รู้
เฮ้ยมา ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ที่นี่มาปิดได้นะตรงนี้
ถือไว้
เนี่ยมันมีแค่รูแค่ที่นี่เอโร่
ไม่ใช่ต้องพาที่ด้วย
ถ้าคุณอยากหาไว้เนี่ย
ไม่ใช่ที่กูใหญ่เลยดิ
มันอยู่ข้างล่างมั้ง เอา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  มาแล้วอ่ะ เอาอีกแล้วเมื่อกี้ว่าตีเลยอ่ะว่าตีเนี่ยปลา ได้ยัง เนี่ย
ผมว่าลองไปส่องดูดิมีปลาหรือเปล่าเนี่ย
ติดปลามันอยู่เนี่ย คิดว่าจะไปยิงปลาอะไรมาติดเลยไอ้เหี้ย
อยากให้มันลอยไป
ไม่เหรอ
ฮะ ไอ้ยี่ก็บอกเด้อจะได้ดูให้
ดูดูเหรอ
ฮะ ดูแล้วดูแล้ว เดี๋ยวดูให้ดูให้
เนี่ยมันดูเลย
ที่กูเออ
对不对？小六啊，
เออหายเยอะเลยเออเดี๋ยวหายเยอะเลย
เดี๋ยวไม่มีสนามเลยอะ
อาปาเดี๋ยวอาเจียมันจะไปหา
เข้าใจแล้ว
อู้มี
ก็ได้
หายเยอะ
พ่อหูลูก
เลย
ใส่ก็เดี๋ยว
นะ โอ้
เออ
ก็เลยไม่เป็นไร
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เออเข้าไป
ก็
ฟังเออเนี่ย
เยอะเลยโลตัวมันไม่ตัวสองเนื้อสามเนื้อ
บอก
รอด้วยนะไอ้ตัวจะขึ้นไปลอยลงมา
มาได้ใส่แล้วเดี๋ยวเลย
เอาเลยทิ้งด้วย
โอ้
เอาไป
เอาได้
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ที่มันมาชนขา
โอ้โหสัตว์ตัว อ๋อ
เย้
ไม่อยู่แล้วว่ะเฮ้ย มาสามีแล้วก่อนสาสาสามีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ที่มาชนขาตัวนึงอ่ะตัวใหญ่
เดี๋ยว
ไม่โดนหรอ
ไม่ ไอ้สุดยอดเยอะกว่า ผมเรียกว่าเฮ้ยสุดยอด
มาตะกัว
อะ
เดี๋ยวอยู่เยอะอยู่มันอยู่ในรั้ว
ใช่อยู่มาด้วย
ใช่ตรงกลาง
เดี๋ยว เขาเขาดูดิเขาดูดิ
เดี๋ยวมันอยู่ตรงก้อนแห่งแต่วะเนี่ย
อาเจบอดี้
มา no no no
ต่อต่อต่อ
เราจะ
ถ้าลงถ้าลงไปนี่นี่ห้ามมาแตะสั้นนิดเดียวนะ
เออ
เอาไปยิง เฮ้ยแต่หามันอะ
โอ้โหเต็มเลย
ไม่ใช่
หาว่าเต็มเลยเดี๋ยวดีดีดีว่ะ
อ้าวเดี๋ยวก็เห็นหาเลยเหรอ
โอ้เต็มเลยเอออยากได้เยอะ
ที่ไหนอยู่เนี่ย
ฮะ
ที่ไหน
ไม่ใช่ที่นี่มันไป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 อยู่ที่ก็เห็นแต่ว่าข้างในหรอกมันไม่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่ไม่อยู่
มันอยู่ อ๋อ ขาเนี่ย
ฮะ
มันมีก็ขาไหม
ไม่โดน
ไม่โดนหรอ
ไม่โดน
นั่นยังไม่มา
ฮะ
ยังไม่มา
จะเข้าไปข้างในอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงดีกว่าวะ
เอาแรงไหมเนี่ย
ดีกว่า
ฮะ
ดีกว่า
โอ้ยไม่ว่า
ดีเบื่อ
โอเค
ดีเบื่อ
ยิงยิงหัวละเสียหัวละ
ดีเบื่อ
ยิงหัวมันอะยิงยิงเลยฮะ
แล้วต่อบุญต่อ แล้วขับบุญเหรอ
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวเลย
ยายบอกห้ามมาแตะไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยเลยไม่ใช่
โอ้ยทำได้แต่ทำไมไม่
เยอะเลย ของดูนี่น่ะปากว่าด้วย
ยายทำได้แต่ทำไมไม่ดีอยากไปไหน
นานมาแตะ
ตัวปลาว่ะ หัวไอ้วุตาเนี่ย
เออไม่ใช่กับเขายิงใส่แล้วมึง
ฮะ
ไม่ใช่ที่ละ
ปฏิโทษเถอะ
ฮะ
จะอาจารย์บีเห็นเหรอ
ว่า ไหนไหนสักทีอ่ะ
ไปอู
ดู
ไหนมันยองไหม
ได้ว่า
เฉยๆอ่ะ
ตกใจหมด
อันนี้ก็ได้
โอ้ไหนเนาะไหนสามเนาะ
นี่ได้ก็อยู่แล้วก็ไป
นะ
ไม่ใช่อันนี้
อาเจ๊เขาเล่นอะไรที่เขาซิ่งเรือกันอ่ะเออเขาจะไปเนี่ย
เจอแต่ข้างบน
ไปไหน
หางมันอ่ะ
อยู่ข้างบนไม่จับล้วงที่ตาเนี่ย
โอ้ผมตัวเรือ
หางมันอ่ะ
มันล้วงที่หัวอ๋อที่ตัว
จริงเหรอ
ล้วงดิอาจารย์ล้วง
โอ้เอาเลย
เอาเลย
ตุ๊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 ละได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ล้วงล้วงเหรอ
ไม่ได้ล้วงปลาได้ไง
我这鱼
เอาตุ๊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 อะไรวะกูล้วงก็ออก ไปขอ
อยู่ได้เหรอ
ไปไหนวะ
ล้วงดีนะ
แย่ละ
ล้วงมันใส่เยอะอ่ะ
แย่ละ
รู้รู้
我在这
อยู่ตรงนี้
นี่ตัวนึงอ่ะ
ที่ไหนที่คอสูงเกิน ที่ไหน ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
เหยียบไว้เฉยๆใช่ไหมเพื่อนฮะเหยียบไว้เฉย
เหยียบเข้าไปข้างในเอาตีนจี้เข้าไปในรูอ่ะ เอ้ยบังแผลอ่ะ
เป็นตะคริวแล้วยังมาเล่นอยู่อ่ะ
ไม่ไหวหรือตีน
ดีแล้ว ดีแล้ว
ก็คือสีเขาเนี่ยดีแล้ว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบตรงนี้นะตีนผมนะ
เห็นตีนเป็นปลาจอก
ไม่ได้เลย
โอเค
อ่าได้แล้วได้แล้วปลาใหญ่แล้วอ่าดีเลย
ล้วงป่ะ
กูล้วงเนี่ยมันมาออกที่นี่แหละ
ล้วงเอาอยู่
ให้กูล้วงเดี๋ยวมันออกที่นี่
เออเดี๋ยวกูไล่จับได้ก่อน
มันล้วงเพราะอาจารย์ก็ลองสอง
ไล่จับ
ที่นอกที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอข้อเนี่ยได้แฮปปี้ได้แต่เก็บจบตีโอ้โอ้เอาไปละ
ไปเลย
ปลา
เชื่อแฮปปี้
อาม่านี่คือท่าเรือเหรอเขาแข่งเรือกันใช่ไหม
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่ตีนตัวนึงอ่ะ
ฮะ
ที่ตีนตัวนึงอ่ะ
ตีวะ
ตัดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ตีที่ผมไม่ได้เสียดายตรงตรงตรง
ไม่โดน
โอ้
ตายแล้ว
ตัว
ได้แล้ว
เออฟอฟอฟอโดนแล้ว
จับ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 
โอ้ น้ำแรงเกิน
กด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 
อุ้ยทำไมไฟก็สว่างแล้ว
เจ้าแม่ปลาปูตื่นตัวละเอาละจัดเลยกาโก้ละ
ไปไปแล้ว
แม่ปลาปูตื่นตัวละ
ไอ้ตรงนี้มาเปิดอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวปลากาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
อาจารย์
อ๋อรู้แล้ว
เดี๋ยวได้ตัวตึงก็
ปลาปูตื่นตัวละ
เดี๋ยวนี่คออันนี้ที่ดีนะไม่ได้
อุ้ยได้ตัวนึงแล้ว
อ่าผมก็โยนจากข้างล่างเอาไปเก็บปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโยน
เก็บปะ
เดี๋ยวนั่นดูขนาดนั้นเลย
โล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 
ลงน้ำแล้ว
เมาก็เมา
เออ
ว่าเนี่ยที่นี่ที่นี่ตอนนี้ตอนนี้
อ่ะโยนมาเนี่ย
เอออยู่ที่นี่
ไม่ต้องมา
นี่ลงไปนะไม่หาแล้ว
ไปปลาไหนปลาปูหลัง
ปลาปูหลบแล้วไม่ใช่นี่ปลาปูหลบแล้วอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
นี่ปลาจับไฟ
ไหน
โลไปดิ
ไหนวะอันไหนอันไหน
เข้าพอกกัน
อันเนี้ย
ดีหรอ
นี่เหรอ
นี่นี่นี่
แล้วมาหัว
ไม่ใช่
วะ
ก็คือว่า
ใครไม่รู้
ก็คือว่าใช่ไหม
นั่นไงไฟฉาย
เฮ้ยเหรอ
เอ้ลกพอกกันล่ะเอ้ยคือเอ้ยคือคือว่า
อ่ะเดี๋ยวเอาแรงเดียว
เดี๋ยวบอดี้เดี๋ยวเอาขาเชือกเข้าไปตัวแล้วกลับมาอยู่เนี่ย
เยอะ
ขาสี่ตัวนะ
ตรงนี้ตรงนี้ไงวะ
ปลาเหี่ยกับปลาจ่าปลาแก้อะไรเนี่ย
ตอนนี้คนนี้ที่หาตัวนะ
ได้ได้แล้วไหมเหรอ
ได้เดี๋ยวตัวละ
เออออกกันเลยตัวนี้ยังอยู่สามสี่ตัวอยู่ตัวเนี้ย
ไอ้จ๋ามานี่เจ้า
โอ้เดี๋ยวอาจารย์
ตัวเลยตัวนี้อยู่อ่ะไม่ใช่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตอนนี้ไม่ได้เลย
โอ้อันนี้มีมีลูกแน่นอน
เยอะ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
มีไข่อ่ะ
ล้วงเอาเนี่ย
ที่อยู่เหรอไม่เหรอไม่เหรอ
แล้วก็ดูดิมาที่จะเอาเย็นได้วะ
ไปฝันเยกอ่ะ
มาเอามาเอามาเอามา
หลานไม่ยุ่ง
ใหญ่
ไม่ใช่ อันนี้ใหญ่กว่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่เจ๊
เด็กคนทั้งคู่นะ
สุดท้ายก็ตามอยู่บ่ได้
ก็ไป
จะ
อามาก็จะตามมา
ตัวใหญ่มันกินมานี่
อยาก
ตัวใหญ่อยู่ตัวนึงอ่ะมีตัวนึงว่ะ มันอยู่ใต้
เราโดนถีบละ
เสียเข้าไปดีนะ
เดี๋ยวมาเสียเข้าไป
ไล่ยิงอ่ะ
อะไรเหรอ
เอามือหนีด้วย
จริง
มันไม่ยอมออกอ่ะ ล้วงเนี่ยมันมาเนี่ย
มันออกไม่ได้ใจเพราะมันเคยออกแล้วมัน
มันชนละ
ชนแล้วลงไม่กล้าออกเลย
อากงตรงนู้นมีมีก้อนหินอยู่ไหม
ไม่ได้สิบบาทเองหรอ
มาเจอ
นิดลงแล้วหรอ
ดู
อากงอากงตรงนู้นยังมีก้อนหินไปไหม
ไม่มีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้เอามาเนาะเอามาแล้วก็เอาปีอันนี้นะโอ้ชอบตัวคนนะโอ้อร่อยขนาดลูกกรอบๆอ่ะไม่เหมือนอันนี้นึ่งนะ ไม่ใช่
มัดจกมัดจกมัด
เตรียมมาแล้วก็ อันเนี้ย
ปลามัดโจแล้วปลามัดโจแล้ว
เราจะตามหาคนไป
พวกนี้จะมีอยู่ที่ตายก็ตายคืน
ไม่ได้ก็
มันก็วิ่งออก
อาบ้าโยมันจะได้หนึ่งตัวเชื่อไหม เขาพูดเป็นจริงนะ
ใต้นี่อยู่อ่ะ ใต้เนี่ยไม่ได้ของเนี่ย เนี่ยอ่ะ ดูลึกขนาดนั้นน่ะ
ดูเราไม่ได้ดู
เออข้างล่างดูแล้วแต่ไม่มี
อ๋อ
มาดูออกไป
ให้เอาลัก
เอาเลย เฮ้ย ก็ได้เนอะเนี่ยตัวไหนเนี่ย
มาก็เดี๋ยว ตายก็อีกเหรอ
นี่สองแล้ว
นูนค่ะ นูนค่ะ นูชื่อนูนมากับเทและมากับโมน
ออกดู
โอ้ย
เดี๋ยวมากับเบอร์
เอาให้เอาให้ได้เยอะที่สุดอะ
เห็นไหมครับได้ปลาในวันนี้ อืมไปเลนสองเลนสามเลนเดียว
ไปอยู่เอาลูกเสื้อไปเอาลูกเสื้อไป
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็หาปลาเสร็จแล้วนะครับ นี่คือผลงานของเราของวันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณสัก ห้ากิโลนะครับ ยังไงก็ฝาก ช่อง Chon Thanakit นะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย